รอยสักนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปะบนผิวหนังอย่างเดียวนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือปรากฏการณ์ทางชีววิทยาที่น่าทึ่งมากๆเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ่อเบื้องหลังหมึกสีสวยๆที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวของเรากันแน่ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมรอยสักมันถึงอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต คือในเมื่อผิวหนังของเราเนี่ยมันมีการผลัดเซลล์เก่าออกไป แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาตลอดเวลา แล้วทำไมหมึกมันถึงไม่หลุดลอกออกไปด้วยล่ะ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ ก่อนที่เราจะไปลงลึกเรื่องวิทยาศาสตร์จ๋าๆนะครับ เราลองย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปกันสักนิดนึงก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าการสักเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์เรามานานมากแล้วจริง ๆ คือตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้วครับ ที่คนเราใช้รอยสักเพื่อบอกว่า นี่ฉันเอง นี่คือกลุ่มของฉัน หรือเพื่อแสดงพลังอำนาจ อย่างในบ้านเราสมัยก่อนก็จะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าลาวพุงดำซึ่งรอยสักบนตัวเนี่ยมันบอกได้เลยว่า มาจากไหน เป็นใคร อยู่ในสถานะไหนของสังคม พอข้ามมาถึงยุคเราๆนี้ โอ้โห เหตุผลที่ควรจะสักนี่มันเยอะแยะไปหมดเลยครับ บางคนก็สักเพื่อความสวยงาม ตามแฟชั่น บางคนก็ใช้มันเพื่อบันทึกเรื่องราวสำคัญในชีวิต หรือบางทีก็เพื่อแสดงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านก็มี หรือแม้กระทั่งเอ่อเป็นเรื่องของความเชื่อและจิตวิญญาณก็ด้วยเหมือนกัน คือแต่ละรอยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งต่างกันไปหมดเลย แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือการสักเนี่ยมันไปไกลกว่าเรื่องสวยๆ งามๆ แล้วนะ ในทางการแพทย์เขาก็ใช้กันด้วย อย่างเช่นการสักเพื่ออำพรางรอยแผลเป็น หรือสำหรับบางคนที่แพ้เครื่องสำอางหนักๆ ก็อาจจะใช้วิธีการสักเพื่อความงามแทนไปเลยก็มีครับ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับ เรากำลังจะดำดิ่งลงไปใต้ชั้นผิวหนัง เพื่อไปไขความลับกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้หมึกพวกนั้นมันติดอยู่กับเราไปตลอดกาล ถ้าพูดกันแบบ basic basic เลยนะครับ การสักก็คือการใช้เข็ม จิ้มจิ้มจิ้มเพื่อสร้างแผลเล็กๆ แล้วก็ส่งหมึกเข้าไปที่ผิวหนังชั้นในของเราที่เรียกว่าชั้นหนังแท้ ฟังดูก็ง่ายๆ ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย นี่ไงครับ ปริศนามันอยู่ตรงนี้แหละ ในเมื่อผิวชั้นนอกของเรามันหลุดลอกออกไปเรื่อยๆ แล้วอะไรล่ะที่มันไปยึดเจ้าหมึกพวกนี้ไว้ ไม่ให้มันหลุดหายตามเซลล์ผิวเก่าออกไป และนี่คือคำตอบครับ คือทันทีที่เข็มแทงหมึกเข้าไปในผิวเราเนี่ย ร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนภัยทันทีเลยครับ เฮ้ย มีสิ่งแปลกปลอมบุกรุก แล้วมันก็จะส่งหน่วยรับมือฉุกเฉินด่านแรกออกมา ซึ่งก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแมคโครฟาจ เจ้าพวกนี้ก็จะรีบกรูเข้าไป แล้วก็พยายามจะกินอนุภาคหมึกเพื่อกำจัดทิ้งครับ แต่แต่มันกลับกลายเป็นว่าพอแมคโครฟาจกินหมึกเข้าไปจนเต็มท้องแล้วเนี่ย ตัวมันจะใหญ่เกินไปจนขยับไปไหนไม่ได้ สุดท้ายก็เลยติดแหงกอยู่ตรงนั้น กลายเป็นเหมือนผู้พิทักษ์รอยสักไปซะอย่างนั้น แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่ารอยสักที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ติดทนเพราะว่าหมึกมันไปย้อมสีที่ผิวหนังนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคงอยู่ได้เพราะถูกขังเอาไว้โดยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเองนี่แหละครับ มันเหมือนกับว่าหน่วยกู้ภัยด่านแรกที่เราส่งเข้าไปจัดการผู้บุกรุกเนี่ย ดันกลายมาเป็นยามเฝ้าผู้บุกรุกซะเอง แล้วก็ถูกขังติดอยู่กับหมึกตรงนั้นไปตลอดกาล โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยใช่ไหมครับ พอเรารู้ความจริงทางชีววิทยาสุดทึ่งนี้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องมาคิดถึงอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย และผลกระทบต่อสุขภาพนั่นเองครับ ใช่ครับ เพราะการสักมันคือการที่เราจงใจสร้างบาดแผล แล้วก็ไปกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันต้องออกมาทำงานเต็มที่แบบเนี้ย ในทางกฎหมายเขาเลยมองว่าการสักเนี่ยถูกจัดเป็นกิจกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเสริมสวยทั่วไป และด้วยเหตุผลนี้แหละครับ มันเลยทำให้คนบางกลุ่ม อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ หรือถึงขั้นที่ว่าสักได้เลย เช่น คนที่มีโรคผิวหนังบางอย่าง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือมีภาวะเลือดออกง่าย เพราะมันอาจจะเสี่ยงเกินไป แล้วก็เกิดอันตรายรุนแรงต่อสุขภาพได้ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะมองในมุมของศิลปะ หรือมองในมุมของชีววิทยา การสักเนี่ยมันคือการตัดสินใจที่ส่งผลแบบถาวรจริง ๆ ซึ่งความถาวรที่ว่าก็มาจากกลไกของร่างกายเราเองนี่แหละครับ แล้วพอเรารู้แล้วว่า อะไรที่ทำให้รอยสักมันอยู่กับเราไปตลอด มันก็ช่วยอธิบายได้ทันทีเลยครับว่าทำไมการลบรอยสักมันถึงเป็นเรื่องที่ทั้งยาก ทั้งซับซ้อน แล้วก็ใช้เวลานานมากๆ ถ้าให้เทียบกันจะๆเลยนะ การสักคือการส่งเซลล์ภูมิคุ้มกันเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็กักขังหมึกเอาไว้กับที่ แต่การลบรอยสักด้วยเลเซอร์เนี่ย มันคือการยิงพลังงานเข้าไประเบิดอนุภาคหมึกพวกนั้น ให้มันแตกเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราสามารถเข้ามาเก็บกวาด แล้วก็ขนย้ายเศษเล็ก ๆ พวกนี้ออกไปทิ้งได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งมากๆ กว่าจะหมดจดครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า รอยสักที่เราเห็น ไม่ว่าจะอยู่บนตัวเราเอง หรือบนตัวคนอื่น มันเป็นแค่ศิลปะสวยๆบนร่างกายเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่าจริงๆ แล้ว มันคือพันธสัญญาระหว่างคนคนนั้น กับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเขาเองที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต